สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับคุณครูเต้ยนะคะในห้องเรียนออนไลน์นะคะอ่าสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราจะเรียนเรื่องที่4ี่นะคะการดูแลพืชนั่นเองเด็กๆรู้ไหมคะว่าการดูแลพืชเราต้องดูแลอย่างไรคะอ่าการดูแลพืชนะคะก็คือการรดน้ําใช่ไหมคะรดน้าพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราลองไปดู รูปภาพกันเลยนะคะอ่าเด็กๆค่ะเด็กๆลองสังเกตนะคะว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นยังไงคะอ่าทางที่ต้นไม้ที่มีบัวลดน้ําเขาเป็นไงคะต้นไม้เขาจะเขียวงดงามใช่ไหมคะแล้วอีกข้างหนึ่งละคะที่ไม่ได้ลดน้ําต้นไม้เลยเป็นไงคะเด็กๆอ่าเขาก็จะ ตายใช่ไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้รับอาหารใช่ไหมลูกอ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์กันเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างอ่าเด็กๆขาลองดูสิคะอุปกรณ์การดูแลพืชมีอะไรบ้างคะอ่ามีบัวรดน้ําใช่ไหมคะอ่าบัวรดน้ําเอาไว้ทําอะไรคะอ่าก็เอาไว้รดน้ํานั่นเองไหมคะอ่ารดน้ําต้นพืชของเรานะคะอ่าต่อไปคะ่ะอ่าเป็นรูปอะไรคะเด็กๆเ,เขาเรียกว่า ช้อนปลูกนะคะเอาไว้สำหรับในการนำต้นพืชของเราไปปลูกในแปลงที่เป็นแปลงที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะอันนี้อะไรคะเด็กๆอ่าอันนี้คือช้อนพวนนะคะหรือซ่อมพวนนั่นเองนะคะเอาไว้ในการไว้พวนดินพวนหน้าดินเพื่อไม่ให้หน้าดินเป็นไงคะอ่าไม่ให้หน้าดินแข็งกระดาดางนะคะเพราะว่าจะทำให้ อาหารไม่ไปเลี้ยงรากนั่นเองนะคะต่อไปค่ะอ,อันนี้คืออะไรคะการไกตัดกิ่งการไกตัดกิ่งไว้ทําไมคะเอาไว้ตัดแต่งกิ่งใช่ไหมคะต่อไปค่ะเสียมเสียมเอาไว้ทําไมคะเด็กๆเ,เสียมเสียมเอาไว้ในการกําจัดวัชพืชใช่ไหมคะเวลาเหมือนวัชพืชขึ้น มาที่ต้นผักของเราอะไรนี้ค่ะเราก็สามารถนําเสียมไปกําจัดวัชพืชได้นะคะไปพวนไปได้ค่ะต่อไปค่ะปุ๋ยปุ๋ยสําคัญมากนะคะปุ๋ยเราจะใช้ปุ๋ยในการใช้เป็นปุ๋ยหมักนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีจะทําให้เป็นไงคะเราก็เวลาเรากินพืชกินอะไรนี้เราก็จะได้รับสารเคมีใช่ไหมคะเราต้องใช้ปุ๋ยหมักหรือ ปุ๋ยชีวภาพนะคะต้นพืชของเราก็จะได้จเจริญเติบโตงอกงามนั่นเองอต่อไปค่ะเด็กๆเราจะไปทําในหนังสือกันแล้วนะคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือชุดร่องรอยหน้าที่13นะคะเดี๋ยวเราจะทําไปพร้อมกับคุณครูเลยเดี๋ยวเราจะพาน้องก้องนะคะเดินไปหาเพื่อนๆที่ทําความดีในการ ปลูกต้นไม้การดูแลต้นไม้นะคะอ่ามาดูคำแรกนะคะเด็กๆอ่านตามค,คุณครูเต้านะคะกอเอียเกียอ่าต่อไปค่ะลอเอียเลียต่อไปค่ะออเอียเอียอ,อ่าเเห็นไหมคะว่าเป็นรูปภาพที่เท่าไหร่คะ เป็นรูปภาพที่สองใช่ไหมคะ,ะเห็นไหมคะเราก็ให้เด็กๆระบายสีนะคะรูปภาพที่สองนะคะ,ะต่อไปเราจะไปตามหาอีกหนึ่งคนนะคะ,ะเด็กๆอ่านตามคุณนะคะมอเอียเมียต่อไปค่ะสอเอียเสียต่อไปนะคะตอเอียเตียเตียไม่เอก เตี้ยอ่าต่อไปนะคะขอเอียเขียเขียไม่เอกเขียจอเอียเจียเจียอ่าต่อไปนะคะจะเป็นภาพที่สี่นะคะอ่าคุณครูต้องขออาภัยนะคะคุณครูพาสะกดคำหนึ่งผิดนะคะลูกอ่าคุณครูใส่เป็นไมโทเนาะเมื่อกี้เป็นไมเอกนะคะอ่านใหม่นะคะลูก ต่อเอเตียเตีย,ตยไม่เอกเตียนะคะอ่าแล้วก็ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพที่สองแล้วก็รูปภาพที่สี่นะคะให้สวยงามนะคะอ่าต่อไปเลยค่ะเด็กๆเ,เราจะไปดูชุดเสริมทักษะนาที่11นะคะอ่ะให้เด็กๆฟังโจทย์ดีๆนะคะเดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะลูกอ่าข้อที่หนึ่งพืชกินอะไรเป็นอาหารคะมีใครรู้บ้าง อพืชต้องกินอะไรคะกินปุ๋ยแล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกตรงรูปปุ๋ยนะคะต่อไปข้อที่2นะคะอะ่ข้อใดคือการลดน้ำที่ถูกวิธีข้อไหนคะอ่าคือข้อที่2นั่นเองนะคะให้เด็กขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยอ่ต่อไปข้อที่3นะคะข้อใดคืออุปกรณ์ในการปลูกหรือการดูแลพืชข้อไหนคะ อ่าเพราะว่าคุณครูพาดูแล้วใช่ไหมคะว่ามีอุปกรณ์อะไรในการปลูกนะคะจะมีช้อนพวนแล้วก็ช้อนปลูกนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่4นะคะข้อใดข้อใดคือสัตว์ที่ที่สัตว์ที่ในการเอาไว้ในการพวนดินนะคะทําให้ดินของเราเหมือนเป็นปุ๋ยนะคะข้อใดคะสัตว์ชนิดใดเอ่ยอ่าเป็น ไสเดือนนั่นเองนะคะเด็กๆก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกในภาคต่อไปนะคะหรือวันต่อไปนะคะเด็กๆวันนี้คุณเต้าสวัสดีค่ะ